จังหวัดลพบุรีค่ะ ปล่อยคาราวานรถสิ่งของช่วยเหลือผู้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา รวมรับบริจาค สี่ วัน มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เยี่ยมให้กำลังใจและเป็นประธานปล่อยคาราวานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นโดยมีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ปภ.ลพบุรี อส ทหารจากมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ทหารจากศูนย์สงครามพิเศษ ทหารจากกรมรบพิเศษที่สอง มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมซึ่งหลังจากที่เปิดรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้รับสายธารน้ำใจจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี นำเครื่องอุปโภคบริโภค และสิ่งของเครื่องใช้มาบริจาคให้กับประชาชน ที่ได้รับผลกระทบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากันอย่างล้นหลามค่ะ ทั้งนี้ตลอดวันบรรยากาศในพื้นที่ศูนย์รับบริจาคเต็มไปด้วยความร่วมมือร่วมใจ โดยมีเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนทั้งทหารฝ่ายปกครอง รวมถึงจิตอาสา เร่งมือจัดระบบคัดแยกและขนย้ายสิ่งของขึ้นรถบรรทุกค่ะ โดยขบวนรถขนส่งประกอบด้วยรถบรรทุกจำนวน หก คัน จากสำนักงานปภ.เขต สิบหก จากหน่วยงานทหาร จากอส และรถเจ้าหน้าที่ สอง คัน ซึ่งจะขนย้ายไปยังสถานีรถไฟสระบุรี เพื่อส่งไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่จังหวัดศรีสะเกษต่อไปค่ะ ด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะได้มีการกล่าวในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเอ่อเป็นภารกิจสำคัญค่ะที่ชาวจังหวัดลพบุรีได้ร่วมบริจาคสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อที่จะบรรเทาทุกข์ดูแลความ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังความสามัคคีของคนไทยที่พร้อมยื่นมือช่วยเหลือกันมาในยามยากค่ะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างความเข้มแข็งพร้อมที่จะสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปได้ค่ะ